สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุงเนาะ FC ทุกๆ ท่านเนาะแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะมาน้องวาสนามานาพี่น้องเอ้ยเนาะ ลำไฮ่สุดท้ายนี่ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลือไฮ่เดียวเนาะ งามนั่นแหละพี่น้อง เขียวแล้ว โตที่เฮาลำเนาะ งามแล้ว ฝนตกแล้ว ว้าย ยัง ทูจ้า
ทูจ้าได้ไหม ทูจ้าได้ไหมนาง
เขินว่านะ เขินคำว่านะ
ทูจ้า ทูจ้าสิได้ละ ทูจ้า
พามาหาตู้แล้วมื้อนี้
ทูจ้า ทูจ้ามีแต่ให้
ตบมือเลยค่ะ ตบมือเลย
ตบมือแปะเลยค่ะ
ป้อน ป้อน ป้อนมาละบ่าวแน่ลูก ป้อนละบ่าวแน่
ให้แล้วป้อน <laughs> คานก็ล็อกไป เอาทูจ้า เอาไปพัดทู อ่ะ เอาทูจ้า เอาผม ผม ผม ผมตู้คือปากได้ อ่ะ ทูจ้านี่ก็ลูกหลาน
กินจังเลย
นี่เก่งที่ถูนบ่
<laughs>
เก่งที่ถูน
ใช่ บ่ได้คิดฮอดแม่ตู้ผู้นี้บ่
แม่ตู้ผู้นี้
อ้าย บ่ได้คิดฮอดแม่ตู้ผู้นี้
ตู้ผู้นี้ บ่นะ
เมื่อยบ่ ถามตู้ดู เติมยาลมจ้ะ
บ่เมื่อยปานใดดอก นั่งมาสิได้เลยเนาะ ดมยาลมแล้วค่ะ ดมยาลมแล้ว
โอ้ เมืองแน่น ยาลมก็ไม่ใช่เติมพุ้นน่ะ ปัดออกไปไปพุ้นน่ะ
ยาดมก็ได้
อย่าเฮ็ดแม่ตู้ลูก
แก้มแห้วทับ อ้า ฝนมาดีนางน่ะ
ฝนตกแล้วพุ้นน่ะ เอ้า คือตกว่ะ วาสนามานา ฝนตก
โอ้ย มาตกแล้ว ตกแล้ว หันมาเลยหัน มาอยู่นางเอ้ย
วาสนามานา ฝนตก ฮะ มืดคืออะไรบัดนี้
มืดคือแล้วบัดนี้ เฮ้ย มันบ่อยู่กับยามันแล้ว เฮ้ย อันเกาะมันหั่นน่ะ
ตู้ไถนาบ่
ตู้ไถนาบ่ลูกบ่ ใส่กดเลยเนี่ย
ช่องมึงไปตู้ พอตู้บ่ ลงไปลำน้ำตู้บ่
อีหล่าสิลงลำนาบ่ลูกบ่
ฝนสิตกแล้ว
มันตกแล้ว
ผู้ตู้คาดนา ห้อง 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 ไปลูกไป
โอ้ย ถ้าเอิ้นไป
เอ้า พุ่นน่ะ ของก้นขี้ย่างเลย
ตู้ค่ะ
ห้องเลยไหม
ห้องเลยไหมนาง ตู้ค่ะ ตู้เอ้ยค่ะ
ว้าย ตกซ้ำ
ตกแล้วนะ
เฮ้ย บาดเอ้ย
ลกหลายบ่ลก
เมื่อยจนสั่นนี่ มึงลกลกอยู่
ฟังความพ่อมึงบ่ได้เรื่องแล้ว คือว่าพ่อได้เลยแล้วเหรอ ว่าเช้านี้ยังได้หกมัด
บ่ได้บอกว่าพอ เราบ่ได้บอกว่าพอ
เช้านี้ลกไปใช้หกมัดนะ
เอาแม่ แม่ เอาแม่ ตกนะ
ตกหรอก
เป็นฮูกระปุงอยู่ หั่น
กูได้ตู้เล่เขาน่ะเก่งจังพุ่นน่ะ ลกกาบึ้นๆ อยู่เอิ้นกูก็ พ่อ
ใช่นะแม่
มีบ่จ้ากล้า บ่จ้างนะ บ่มีกล้าจ้าง
เอามาลกการับจ้างบ่
เออ
มานี่
ตู้เล่กับอีมูน เดี๋ยวมีไอ้พวง
บึ้มอยู่นี่ จะไปไสนี่
บึ้มอยู่ คนเก่งเลย คนเก่งเลย
เฮ้ย
คนเก่งเลย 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 ห่าน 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 ห่านกิโลกับชักก็สู่ห่านกิโลกับบ่
สาวหัวป้อม
ห่านกิโล หัวป้อมงามจังติสุด
ปะตุ้ยว่าสมองดีว่ะ คนหัวป้อมว่ะ
คนสมองดี เนี่ย แต่เขา
เชะเบิ่ง
ปู
มาก็ได้ เหยียบกกเข่า
มุนวัดแหละนางเอ้ย บ่ได้ไปเอาแต่ไก่
ใกล้เพียงนี่
ใกล้เพียง
เดียวนะ ก็มาโยกมาเข้าหญ้าให้เฮาง่ายๆ นะ
เอ้า หัวเสียหายได้มาเข้าดิ
เอ้า ให้เฮาจะได้ให้มาบ่ เฮาก็ไล่อยู่ได้ว่าเนาะ ให้เฮาอยู่
อ้าว ลูกหลานกูอยู่ ก็มันไปเป็นแค่นี้
อยากได้แล้วบัด
ทำไปน่ะไป
โอ้ย คันหลังเลย
ทำมันเลย กล้วยทุกกะเบิดแต่ มาขึ้นเทิง ขึ้นเทิง
น้ำเพื่อนเด้
ไม่ถึงที่หา
เมื่อยอยู่วาน แน่น ประตูเปิดน้ำใดใช่ ฝนตกลงมาให้แล้ว
น้ำบ่หลาย ล็อกเธอไว้
อู้ ป้าจ่อยก็บ่ได้มาแล้วพี่น้อง มาตั้งแต่ลำครั้งแรกเนาะ เบิ่งป้าจ่อยซูมให้เบิ่ง
เขียวสินะ
ข้าวจนเขียวจนงามพี่น้องเอ้ยเนาะ เขียวชอุ่ม ผักแว่นช่องสิงามแท้แม่
ว่าได้นาป้าให้นั่นน่ะ คักๆ เลย
ผักแว่นเนาะ ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย หยาดป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บ ก็บ่พอแห้งดอก เหลือให้สุดท้ายนี่แหละว่ะแม่ วาสนามาหน้าฝนตกซ้ำ
อยู่ทั้งในทั้งนอก
ว้าย ว้าย ไปไสน่ะ
ตั้งเก่งอยู่เนาะอีนางเลย
บ่ได้อยากให้อุ้มนะ
ใหญ่แล้ว
กินบ่แม่มเนี่ยลูก เอาแม่มเจ้าเนี่ย
อันนี้แม่แม่มนะ
เออ
มีผางามมานอนแล้ว มีผางาม ผางามบ่ได้มานอน
บ่นอนดอก หากะมานี่สินอนเลย
เอามันสิจกหายัง
สักกะมานอนเลยเฮ้ย อ่ะ
เอาเงินกระแตะพื้นที่อะไรนะ มันเงินพอดูอยู่นะ เอา
เงินมาแต่ไสบ่บะ
นำพันนำร้อยเงินอยู่อะ
มาเด้อมาเด้อ ลอกเออลอกหัวเพื่อนเนาะ
นำร้อยเงิน
อย่าลอกเนาะ
ฮะ
ฮะ
อย่าได้เป็นคนลอกเพื่อนเนาะ
อืม
บ่หลอกคนนี้ได้คนอยู่เรือนครับ
บัดเอาพัดลมหน่อยเจ้าเนี่ย
เอาลมหน่อยนะ ไปเลย
เอาให้เพิ่นได้ตุ๊บโอยซี่ใหญ่นะ ได้ตุ๊บโอยซี่ใหญ่ยัก
ไม่ได้
มันดำนี่
เป็นยังหรอก
ดำมือให้น้ำถึง
ทุจ้าก้อนลูกหล่ะทุจ้าเอาก้อน
จ้า ไปได้กินจ้า จากกาแฟอีนางกินก่อนที่ต้นเข่ามาเต้นเพลงเฮงกัน ต้นเข่าแน่งต้นเข่า
อย่าไปหาเฮ็ดเอา
กินว่ากาแฟนาง กินว่ากาแฟว่านางบ่ดีดีดีเป่ากูละเป่าอ่ะ
อ่ะหิมะสิเป่าอ่ะ เอาได้บ่
เอ๊บเอ๊บ
เอาเป่ามาได้อ่ะ
บ่จะอมได้ครับว่า
เอาอมใช้ละอมข้าวเดียวนะ
ของเขาเดียวอ่ะ
ข้าวเดียว
คือบ่อมเฮิงแน่ติแบบ
แล้วว่าสิเป่าเนาะ
อมหึงใช้ไม่ได้อมหึงฮะมันบ่ขึ้นเลยจ้าเด้อ
โอ้บ่ได้คนได้สิลงดำเลยเฮาเมื่อยเลย
เอาไปแล้วจังดำ
เอาตัวนี้ตัวนะ ไป
จับเอาลูกจับเอา ไงหลังนะแม่เบิ่งด้าน
ว่าแต่บ่ได้อยู่กับไผได้ถูก
จักหยันแม่ไปใส่โอ้ยเนาะ
แม่งามดึกจุกกระถึง
นี่บ่สิไลลำหน้านะ
ที่ได้ลำตายจังนี้มาไม่เปิดพัดลมหน่อยมานั่งมา
เอาน้ำใส่ปะ
ไม่เปิดเห็นไหม ไม่เปิดเห็นไหม
ให้เหยาะเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดด้วย
มา
อ่ะ
อ่ะเปิดเปิดเปิดนะเปิด
พุละพุละผู้ตู้มาแล้วผู้ตู้มาแล้วไป
ประตูมาแล้วประตูมาแล้ว
ไป
เปิดประตูนี่อ้าวประตูมาแห้งแย่แห้งปุ๊บอย่าประตูอุ้ม
ไปผู้ตู้มา
อย่าประตูอุ้มแห้งปุ๊บ
ฮะอันนี้ก็อยากเอานี่ก็อยากเอา
บ่ดัง อันนี้ก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาคนโลได้อยู่เอง
เนาะ เออหาย
เอ๊ะบ่ดังบ่ลายบ่ดูบ่
หาย หายเพิ่นเพิ่นให้เจ้าได้แม่เอ้ย
ตัวหลัง
เอาน้ำใส่ที่
แยะนะ
หายไม่เอาหายบ่จริงนะ
ได้บ่เนาะ
เบ้าว่าเอาลายเพิ่นให้ได้
เออเจ๊เลยดิบ่ดังบ่ ยุงคุบเราผักได้อีนี่นะ
ใช่ เบาะรถเสาผ้าเลยนั่งอยู่เบาะบ้านนี่ปกลงใจหัวลาน
นะ บ่ดังบ่
อืม เต้าไว้กันให้กันฮ้อนอยู่ไหม
ฝนตกแหละไปเปิดให้บ่าวโจมไหมไปเปิดให้แล้วบ่าวไปลูกไป
เปิดเลยนะเปิดเลยเปิดคำไปเปิดคำพังเลยไปเปิดคำบุเย็นเลยไป
ไป
อารมณ์หน่อยนะ
เออฝนตกแหละเนาะสร้างว่าพี่น้องเนี่ยแดดกว้างอยู่ฝนตก นี่เปิดบอลนี่เนาะ นี่
ดมบ่บ่ได้ดมเลย
เฮ็ดที่ใดว่าสิให้เอาน้ำเข้าพุ่นได้นี่
บ่ลบ เปิดเช็คก๊อกมันอะไรล่ะตีอันนั้นมันใส่เราแล้ว เปิดป่ะนี่
มันอะไรเนาะ
โอ้ยมันเป็นแมวนางเลย
มันบ่แห้งคือน้ำไหลเด้
จัง
เขาเปิดจ่า
เมื่อไรดอกหล่ะเอ้
เฮ้ยเป่าไว้เป่าไว้มันน่ะเป่าให้ประตูไว้ประตูเมื่อยไว้หน่อยไป
ย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
มาเป่าพัดลมเป่าหน่อยนะพัดลมประตูมาเนี่ยเป่าพัดลมประตูเด้อเด้อ
แน่ประตูมาแล้วน่ะ
เป่าพัดลมประตูเด้อดังเด้อประตูจะเป็นลมเลยมั้ง
ขนมในเบาะรถน่ะล่ะแกะมันกินไหมล่ะ
เป่าพัดลมหลัง
ขนมเมลอนนะ
ตู้
อ้ายประตูเพิ่นมา
ตู้
เพิ่นน่ะ
นะ
เย้
ว่าพนมหน่อยเด้อจ้ะ
ฮะ
เจ็บเด้เจ็บ
พนมหน่อยตู้เอ้ยจ้ะ
มาสั่งหน้าดิ
เอาขนมมาให้ประตูไปขนมเมลอนเอาไป
ขนมเมลอนใช้ขนมเมลอนนะ
โอ้ยสิย่างมา
แต่สิย่าง
เออชิย่างหาประตูว่าลูกนะ
หาประตูว่าหล่ะบ่
เก่งเก่งเก่ง
เก่ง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 จะไปหาประตูประตูเปื้อนมันไปทาง
เบื่อได้ได้ตรงนี้
เปื้อนมันไปทางประตูนะเปื้อนนะ
เฮ้ย
ประตู ใช้พนมหน่อยมาเป่าประตูนะ
เฮ้ยนี่
มานะ
เออ
ตู้จ้ะ
เก่งแล้วมันเห็นแต่มือเนี่ยนั่นเนาะ
ตู้เอานางว่านกับท่านตื่นทำหลานมา
ไปสิทันตื่นเช้า
เฮ้ย
ไปลูกไป
อันยังเฮ้ย
เอากับเมลอนมาอยู่
บ่เลย
ขนมเมลอนมา
เก่ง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 
เอามาตันประตูก็บ่คำจ้ะบ่โจมจ้ะ
แก้ก็ไปยังไปคือชงแท้
เอาก็ยังสิลงอยู่ยาแล้วแล้วเนาะ
แล้วอีดอกมาให้เดียวนึงไปแล้วก็มือล้ำอีก
ว่า น้องกระลำเลิศโตเลย
ลำนาได้ละเด้อที่ด่านที่ลำนาบ่
กินหมากเมลอนทุยเลย
มันบ่มุดกินตมกับบุญแล้ว
ตัวได้ลูกให้ไปตู้ในลูก
ให้ตู้ดีกว่าล่ะ
ตู้ดู
ตัวได้ให้ตู้เลย
ให้เจ้าลาตี้ได้ลูก
ขอได้
อ่ะ
ลงไปเนาะ
เปิดน้ำ
มาขอแน่ขอแน่
ได้
วะมาให้เช้าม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 า ให้มูนั่นมันโจกขนมให้เฮา
เอาให้ไปตู้น้ำลูกให้ตู้น้ำนี่
เอามาอีก
ตู้ดีกว่าลูกล่ะ
เอามาอีกเอามา
เอาให้บ่โจมได้ให้บ่โจมได้เอาให้เด้หาเด้เราก็ได้
ขอบใจขอบใจขอบใจ
เอาให้สาวคุ้มเลยลูก
ไอ้จ่าคุ้มเลยลูกจ่าคุ้มอยากกินนะลูก
ผู้สาวคุ้มนะ
จ่าคุ้มเลยล่ะ
ไปตู้เลย
กิน
ไปตู้เลยลูกข้างหลังให้ไปตู้เนี่ยลูก
ตู้ดีกว่านะ
มา
บ่แบมืออ่ะ
เดมือให้ดีกว่า
อันนี้
เออขอบใจเด้อนางเด้อขอบใจล่ะใหญ่ไว้เด้อเอาขนมไปตู้เด้อ
สาวคุ้มเนี่ยสาวลูกคือบ่ให้
คุ้มดีกว่าลูก
แกงหัว
เอาให้จ่าคุ้มบ่กี่ทีจ่าคุ้มบ่ลูกว่า เลล่อนเลล่อนเลยที่บ่ดัง
บ๊ายบายบ่นะยังท่านน่ะจบลูกยังท่านน่ะจบ
บ๊ายบายเลย
ยายมึงกิน
อันนี้จบคลิปก็บ๊ายบายเลยโอ้ย
อ่ะเต้นเมลอนบ่นะเมลอนเมลอนเลยให้แม่ตู้มึงบ่
ใช้แว่นตาหน่อยคือว่ามาให้แม่เบิ่งนะลูก
แม่มให้ผู้ตู้แน่ให้ผู้ตู้แน่จงให้ตู้แน่ลูก
แน่พุ่นน่ะประตูเขาใส่ถุงแล้วใช่มากินนะฮะถุงละเปียกฮะแต่จะมากินนมน้ำลานแล้วได้ฮะ
ตู้สิกินบ่เมลอนนี่จ้ะขนมเมลอนนี่จ้ะ
ขนมเมลอนนี่สิ
นะ
เออให้คำ
แดงน่ะอันนี้น่ากินบ่ได้เบิดได้แม่เลย
แซ่บบ่
มันแซ่บมันแซ่บมันหวาน
เอาหวาน
แซ่บ
กินไปได้เนาะหวาน
แซ่บอยู่
หวานเนาะ
จัดยังท่านได้กินหวานเยอะเลย
เรียกคนมาเหมาะสมก็ขนมนะ
หวานนี่อยู่ไม่ชั่ว
คนเหมาะสมข้าวเจียวพริกแล้ว
อืม
ไม่หวาน
นะ
แบม นั่งคือนั่งแนวนั้นลูกนะ ขาฉีกนะฮะ
ขาฉีกได้นาง
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ด
แพงกว่าอยู่ในห้างมินิมาร์ทอีกเด้
แพง เขาเจ้าซื้อมาขายเนาะ
มันเห็นเหมือนบอกมีหลายเลยเนาะ
มาลงมันก็อ้อยอ้อย เอาจังไรแล้ว
ไก่กินน้ำมันพอใจ
เอ้ย
จังดำมัน
เอ้ย แม่กินแน่ แม่กินแน่
แม่กินแน่
แม่กินแน่
เอ้ย ประตูเข้ามา
ป้อนแม่แน่ โอ้ย โยนให้โลด บ่ป้อนบ่ได้
ปากมันจ่อยเนี่ย
มันไหนครับ เออ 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 มันว่าจักยัดใส่ปากมัน
พูๆๆ ให้บ่าวโจมกินนำแน่ลูก ให้บ่าวโจมกินแน่ ไป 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 โอ้ย ซ้ำดอกบอกให้มาหาแม่ มา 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 ดิ โอ้ย กดเจ็บเลย อู้ พัดลมพัดปากแม่ โอ้ ลูกจกบาดนี่ น่ะ มาก็บ่ได้อยู่เฮิงเนาะ
มือแหละอยู่อะอยู่
มันน่ะคานไปคานมาอยู่นี่แหละ
มือนะ
แม่ลงดำนานี่ ประตูคาดแล้วล่ะ ไปแม่
ลงดำนาไป
บ่ บ่ ชัก
ไปนั่งไป
No, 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 no.
ลงดำนาไปล่ะไป
แม่สิว่า no, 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 no.
อีหล่าสอนมันเนี่ย มันสิเฮียนนำอีหล่าได้บ้าน
บอกบ่น่ะเนาะ
ลุงก็ยากเสือนะคะ
ไปเอาไปหาประตูไปลูกไป
เด้น่ะเสือนี่น่ะ เสือไม่ได้
บ่ เสือเล่าเนี่ย
เสือกันมา อาม่าตอนนั้นน่ะนุ่งแล้วเด้อ เสือนั่น
เสือเล่า
บ่แม่นแล้ว มันแม่นบ่
เสือคำเนาะ
เสือกันอาม่าในเฮือนบ่
แน่เสือเจ้าเหรอ
เสืออีพ่อ
ทั้งเมนนี่เห็นเจ้านุ่งอยู่
เสือมันนุ่งก็คือ
เสือเงินจ้ะ
ได้บ่
นี่จับนั่นแหละ พูดไป
ทายของมันยังทาน
เสืออีพ่อไหน
บ่ เสือของเลย
บ่นะ โอ้ย ฮ้อนเลยจริง มึงพัดใส่ในทุกบาทเนี่ย
นั่น เติมยาลมแล้ว
ยาลมหน่อย
มา มาตู้กินในน้ำปากน้ำมือนี่
ป้อน ป้อนตู้ในลูก ป้อนตู้ใน
พี่นางมาเอา พี่นางมาเอาพี่
ป้อนประตู ป้อนประตูดีๆ ลูก ป้อน ป้อน
ป้อนดีๆ ลูก
ใส่ปาก ใส่ปาก เฮ้ย ให้ตู้นะ
อ่ะ ป้อนลูกละ
เอานี่ เอานี่ ตู้ เอาลูกอ่ะ เอานี่นะ
แซ่บ
เก่ง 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 นี่เนาะ บ่อย
เอาใส่อีก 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 ปาก อ่ะ กว้าง
แล้วก็จอยถอดกำปั้นเบิดนี่ เอาเบิดกำปั้นนี่วะ
แม่นี่กินได้ไง
แต่ว่าทางถุงนี่ร่อนใส่ปากแล้วแล้ว
อย่าแม่ อย่าให้ อย่าให้แม่กำ
มันหวานเนาะนางเนาะเอาตัวนี้
มันหวาน
กำ
ปากได้ขนมนี่นะ
อ่ะนะ
มันบาดเด้
มากินแม่น่ะ
น่ะ ตัวนั้นนะท้อง
มันหวานอยู่ละ เมนูหาบายว่ะ มันหวาน
ผู้เอาตัวน่ะ เอาตัวบอลขาวๆ มันน่ะ มันหวาน
เอากินนึกว่าถูหวานได้อ่ะหวาน
หาเขาว่าอยู่ไผแกะอะกินบ่ได้เบิดอะไรขนมนี่
มันหวานเลยหวานเลย
คันแข่งกินอันนี้
แท้ตั้งแต่ห่อแรกนี่
เนาะแท้ตั้งแต่ห่อแรก
เกี่ยวเอาเนาะ
หานประตูว่าคักแท้ว่ะ
ที่ชงพี่เขาต้องไปกินแล้วเนี่ย
ให้ตู้เลยลูกให้ตู้นี่ อ่ะประตูแบมือนะแม่ประตู
ตู้แหวนตู้ตู้
เฮ้ยเฮ้ย
ดึกคุณ
นี่ นี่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 
อันนี้ให้อยู่
ขอบใจเด้อขอบใจขอบใจ
เอาให้เราอีกเอาให้เราอีกเอาให้เราอ้าว
หลายแท้
เด้อ
เมื่อยบ่
ไปเด้อ
เมื่อยบ่ลำหน้านั่นจ้ะ
เมื่อยเนาะนางเนาะ
เอาไปสิเอาคืนมาเถอะลูก
เก่งได้หลานแต่ว่า เอาได้ปะเนาะ
น้ำดำอีกแล้ว ได้กินได้กินเนาะ
เอาให้รถให้กินเด้อ
บ่เห็นกิโล
มันกินต้นนานางเลย จะที่ใดจะบอกว่า
น้ำเปล่า
ให้กินรถถ้าอยากกิน
เอาช่างเอาน้ำแข็งใส่มัน
น่ะขนมมันนี่มันบ่กินบ่
กินหรอก
เอาว่าเงินขนมนี่
บ่ เฮ้ย
อยากลองกินขี้ต้มบ่
ลงมาไปต้มผู้ไปต้มผู้ต้มแล้วผู้ฮะ มานาง
ที่ว่ากินต้มเร็วๆนะนาง
ฮะ
ใช่ป่ะ
มาพี่มาพี่
คำไปนะไปคำไป
ไผขอสิได้นะ
แน่ คำเด้อ
นี่ให้อยู่
ใจเด้อ
โอ้ยแพงนี่เนาะ มาพี่ ยอมแก้มเอาไว้
ก็ได้กินพอดี เอาคำเด้อ
แน่นเติมยาลมแล้ว
เติมยาลมแล้ว
ไปเอาไม้ลูกเอาไม้เอารถผู้
เอา
เอาปันปันลูกปันตู้
มา
เด้ให้ตู้นะคะ
ขอบใจเด้อล่ะเด้อ
เอาให้สาวทองเนี่ยลูก
ให้สักคุ้มดีกว่าลูก
ให้สาวคุ้มเนี่ย
ให้สักคุ้ม
ผู้สาวคุ้มเย่มือลูกคุ้มไม่ใช่ให้บ่
เฮ้ยเฮ้ยมันเย็นนั่นเขาบอกว่าล้มใจหัวมันแงง
เอาให้สาวคุ้มลูกให้สาวคุ้ม เด้
เด้อไม่กันมาเนี่ย
ให้จะพาได้ล่ะฉลาดเนี่ย
ให้สลาเนี่ยลูก
ให้ฉลาดดีกว่าลูก
บ่ <laughs> กินได้แล้วบ่
ให้ได้หน่อยอาจารย์นะ
เอามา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 
ฮะละผู้ตู้นะตู้เราหิวแล้วให้ตู้ไปลูกไป
เอากินหัว
เออ
เต้นมาสิ
สิเต้นบ่ล่ะสิเต้นให้ผู้ตู้มึงบ่
นั่งหลัง นั่งลูก โอ้ยโอ้ยมึงในหมาเลยเขาก็อยากกิน
ตู้สิเมื่อเรื่อยอยู่ดอกมันไม่ตู้ลำหน้าแล้วแหละ
ลำหน้าแล้วเด้เนาะ
ตู้ว่าเมื่อแต่หงไม่ตู้เครียดบ่ว่าเราว่าโจรว่ะบ่มาใกล้เลยว่ะ
โจรลำหน้าน้องสิเมื่อได้ใช้ได้ ถ้าโจรหน้ากับพ่อเอง เป็นไปใช้ได้ดูเอ้ย
อย่าท่วงอย่าท่วง
เย็นบ่
เย็นบ่ล่ะ ใส่เมย์เลย
<laughs> ว่าอย่าท่วง อย่าท่วง เจ้าคือเห็น
เพิ่นน่ะ
ตอนมันล้มตุ้ย พอมันเด็ดย่างไปเถอะ เฮ็ดหน้าตาเฉย
จะหายแล้วล่ะ
ไม่
เอาดูจักสิ
มัน
สามารถท่วงเฮาโอนะให้
มันกระดูกนะ
นางจับเจือนะก็เฮ้ยนะ
ว่านางจับเจือดีกว่าลูก
นี่มันว่าคุณว่าพี่ก็ได้หาเลยนะ
เด้ลมธรรมชาติมาเลย
เย็นอยู่
นายว่าให้หมู่เปิดพัดลมให้นี่ ฮะ
คุณหญิง คุณหญิงเห็นอะไร
อีหล่ากินยังอะนะ อีหล่ากินยังในปากนะ เมื่อกี้นี่แม่เห็น
ไหน เปิดพัดลมนี่
เย็นบ่ลูกบ่ ฮ้อนบ่ ฮ้อนได้
อุ้ย ฝนกะเนาะ ตกดึกแท้
ตาย กูเว้าอยู่คืนนี้จวกจวก เอ้ย สิได้ลำน้ำแล้ว ดูมาบ่มีน้ำ คือเก่า เปิดไหลใช้สี่ห้าเทื่อเลยเปิด
ตกแล้วมันเลดคือเก่า
สี่ห้าเทื่อเปิดใช้จังไปกิน
ถ้าว่าสิไปตีแต่งหน้า ทั้งเปลี่ยนหน้า ทั้งเปลี่ยนโฉงเจือ พอแล้วเราต้องแห้งเขาแห้งเขา
ไปหนาเลยนะ หนาแล้วกูไปตีบ่ได้
เอ้ย โอเคจ้ะพี่น้องเนาะ ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน พาน้องวาสนามาหลิ้นนำแม่ตู้พ่อตู้ มื้อนี้เนาะ ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีเนาะ
ปิดหลังชะงอก